ที่กกอกก็มีดราม่ากันอีกแล้วนะครับ สามสิบ มีนาหกสี่นะครับ ลุงพลมีการไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ในไลฟ์สดนั่นน่ะค่อนข้างที่จะดุเดือดนะครับทางคำพูดนะฮะ แต่ว่าน้ำเสียงแล้วเนี่ยผมฟังนะก็ยังไม่ถึงกับดุเดือดนะครับ บางช่วงบางตอนนะครับผม ซึ่งในการไลฟ์สดนะครับ ลุงพลตั้งชื่อคลิปว่าฝากถึง หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยฟังแล้วเหมือนจะไม่รู้ว่าใครนะครับ แต่ว่าในคลิปเนี่ยนะครับลุงพลก็ระบุชัดเจนนะครับว่าฝากถึงบูมน้อยนะครับผมนะฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ผมคาดเดาเอานะครับผมไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะฮะซึ่งในคลิปเนี่ยครับก็มีการพูดคำมึงกูชัดเจนนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับหลายคนฟังแล้วก็อาจจะตกใจนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับลุงพลก็ ก็มีในคลิปอ่ะนะฮะพูดมึงกูนะครับ แล้วก็มีเรื่องการจ้างคนขับรถไปชนนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมยังไม่เชื่อนะว่าลุงพลเนี่ยจะจ้างคนไปขับรถชนนะครับ ซึ่งทางบูมน้อยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้มากล่าวหาลุงพลนะครับ อันนี้ก็ผมไม่ทราบข้อเท็จจริงนะฮะ ก็เดี๋ยวไปว่ากันเอาเองแล้วกันนะครับผมนะฮะ แล้วก็มีการท้าชกนะครับ ลุงพลท้าชกนะฮะ ซึ่งการท้าชกเนี่ยผมยังมองนะว่าไม่ใช่การชวนทะเลาะวิวาทนะครับ เพราะว่าถ้าชวนทะเลาะวิวาทเนี่ยลุงพลอาจจะพูดว่าถอดเสื้อมาตัวตัวกันเลยดีกว่านะครับ อันเนี้ยอาจจะต่อยกันหน้าบ้านนะครับ ถือว่าเป็นการชวนทะเลาะวิวาทได้นะครับ แต่สิ่งที่ลุงพลพูดเนี่ยฮะ ลุงพลก็บอกใส่นวมมานะครับ เดี๋ยวจัดเวทีให้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็น่าจะมองว่าเป็นการต่อยมวยนะครับ ตามประเพณีนะครับ ก็เป็นการจัดการต่อยมวยนะ อย่างถูกต้องนะครับ มีเวที มีกรรมการ มีนวมนะครับ เพราะฉะนั้นดูก็ผมดูยังไม่น่าเกลียดนะ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นการชวนทะเลาะวิวาทนะครับ ถ้าหากว่าชวนตัวตัวเลยนะฮะ แล้วก็ไปต่อยกันหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเข้าข่ายเป็นการชวนทะเลาะวิวาทนะครับ แต่ลุงพลก็ ค่อนข้างที่จะบอกว่าใส่ใส่นวมนะครับ จัดเวทีให้นะฮะ ก็น่าจะมีกรรมกรกรรมการนะครับ เป็นไปอย่างตามกฎหมายนะครับผมนะฮะ แล้วก็ลุงพลก็ได้มีการมาขออภัยนะครับ ที่ลุงพลเนี่ยอาจจะพูดถึงภรรยาหรือว่าลูกของทางบุมน้อยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีใครพูดถึงในสื่อนะนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นข้อดีของลุงพลนะครับ ที่มาขอโทษขอโพยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยในเรื่องการด่ามาแล้วด่ากลับอะผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าในการดาราหลายคนก็ทำนะครับ เวลาโดนด่ามาเนี่ยเรื่องอะไรเราจะโดนด่าอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ใครด่ามาเราก็มีสิทธิ์ที่จะด่ากลับนะครับ ทำไมเราต้องยอมโดนด่าฝ่ายเดียวก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วลุงพลเองนะครับ ก็เคยบอกอยู่นะฮะว่าตัวลุงพลเองเนี่ยเป็นคนโผงผางนะครับ ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยสุภาพนะฮะ ดังนั้นเนี่ย วันนี้ที่ลุงพลออกมาเนี่ยครับก็คงจะอึดอั้น เขาเรียกว่าอะไรอึดอัดนะครับ อึดอัดแล้วก็ ชัดเจนนะครับ วันนี้ก็มีความชัดเจนว่าตัวตนลุงที่แท้จริงเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ ในเมื่อลุงพลเนี่ยเลือกแล้วนะครับ ที่จะออกมาประกาศตัวนะครับ ว่าตัวตนลุงที่แท้จริงเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของลุงพลนะครับ เราก็เคารพสิทธิ์นะครับ ในเมื่อลุงพลเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะประกาศให้ชัดเจนนะครับ ว่าตัวตนที่แท้ที่แท้จริงนะ เราเป็นอย่างนี้นะ ใครด่ามาเราก็มีสิทธิ์ที่จะด่ากลับนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของลุงพลนะครับ ในการที่จะ เอ่อทำอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ด่ามาด่ากลับไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมก็ต้องเคารพสิทธิ์ของลุงพลนะครับในการที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของลุงพลออกมานะครับ